Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง
กระทรวงยุติธรรมท่านผู้ชมฮะ วันนี้ตอนเที่ยงครึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับก็ได้มีการประชุมผู้บริหารระดับสูงพอเสร็จแล้วนะครับก็บอกว่าวันนี้ไม่มีการแถลงนโยบายอะไรนะครับเป็นเพียงการมารับทราบข้อมูลการทำงานทั้งหมดในภาพรวมเพราะรัฐบาลต้องรอแถลงนโยบายต่อสภาเสียก่อนนะครับ แล้วก็เจอนักข่าวท่านผู้ชมฮะเอาละฮะเมื่อวันก่อนวันที่ เข้าเฝ้าแล้วก็มาถ่ายรูปที่ทำเนียบวันนั้นไม่ตอบคำถามอะไรนักข่าวเลยนะวันนี้เจอนักข่าวนะฮะลองดูว่าวันนี้คุณทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะตอบคำถามนักข่าวไหมนะครับ
เดี๋ยวขอให้แถลงนโยบายวันจันทร์แล้วหลังจากนั้นใกล้สัมภาษณ์ด้วยกันนะ
ท่านเรียนด้วยความเคารพในส่วนของในฐานะท่านรับตำแหน่ง วันนี้แนวทางในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขออภัยโทษคุณทักษิณเนี่ยตรงนี้เราได้มีการ
วันนี้ยังไม่ได้แถลงนโยบายก็เลยมารับข้อมูลทั้งหมดของกระทรวงยุติธรรมนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้โฆษกนั่นนะ
วันนี้ท่านได้พูดคุย
ท่านได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ไหม
เป็นการมา รับฟังว่า รัฐบาลจะแถลงนโยบาย ใน ส่วนไหนให้ช่วยศึกษาว่าส่วนไหนที่เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ลองรวบรวมให้เข้าฝาก อย่างเรายังไม่ได้แถลงนโยบายเพราะเราต้องรอให้ ทางรัฐบาลแถลงนโยบายก่อนครับ
ประเด็นนี้หนักใจไหมครับการขอ
ไม่มีหนักใจเลยเราก็ทำตามหลักเกณฑ์กฎหมายอยู่แล้วจะมีไงอย่าให้โฆษกสัมภาษณ์นะ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยตรงนี้ท่านได้มีการ
นี่นะฮะ ในที่สุดก็ให้สัมภาษณ์แล้ววักทองเลย
คือ
นักข่าวถามแบบนี้ นักข่าวถามแบบนี้นะเห็นไหมท่านหนักใจไหมกับประเด็นนี้อ๋อไม่หนักใจเลย
ฮะวักทองเลย
ใช่วักทองเลยถ้านักข่าวถามว่าหนักใจไหมกับประเด็นของคุณทักษิณโอ้หนักใจฮะผมหนักใจมากๆอันนี้เสร็จเป็นเรื่องใช่ไหมฮะอันนี้ต้องคุยกันยาวนะฮะ นี่คือนักข่าวถามแบบนี้ก็คือถามแบบปิดเกมอะนะน้องๆนักข่าวที่อยู่ในสนามเนี่ยคำถามที่ต้องเลี่ยงเลยคือคำถามแบบนี้แหละ
หนักใจไหม
หนักใจไหมกังวลใจไหมนะฮะ อย่างเงี้ยท่านคือเราอย่าไปถามเลย ถามอะไรให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะฮะท่านมี กรณีของคุณทักษิณเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยตอนนี้มีแนวทางที่จะเคลียร์ข้อสงสัยให้กับสังคมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคือถามรัฐมนตรีให้เหมือนกับรัฐมนตรีมีสมองหน่อย ใช่ไหมฮะอย่าไปถามอะไรที่ ไปถามรัฐมนตรีที่ไม่มีสมองอ่ะ
เออ
ถามคำถามแบบนี้เหมือนกับดูถูกรัฐมนตรีนะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคือถามให้รัฐมนตรีคิดหน่อยเฮ้ยโอ้โหนักข่าวคนนี้นะฮะ มันต้องถามแล้วโอ้โหเจอคำถามนี้ต้องคิดแล้ว
อืมอืม
เราน้องเขาอุตส่าห์ถามว่าท่านมีแนวทางหรือยัง เมื่อท่านนั่งเป็นรัฐมนตรีดูแลกรมราชทัณฑ์เนี่ย ท่านจะเคลียร์ข้อสงสัยต่างๆนานาเกี่ยวกับทักษิณให้สังคมเนี่ยเข้าใจได้ยังไง ท่านพอจะแย้มพลายได้ไหมใช่ไหมฮะแบบนี้ต้องคิดแน่
อืม
แบบนี้เราจะรู้เลยว่ารัฐมนตรีคนไหนเนี่ยมีเนื้อสมองเนี่ยกี่หยักกี่หยักเราจะรู้เลย ไม่ใช่แบบเดี๋ยวให้โฆษกให้โฆษก <laughs> หาโฆษกอย่างเดียวนะฮะ ติดตามต่อไปนะฮะ
ครับ